เอาสิ
ลองนี้ลองนี้
อยู่ดีๆก็มาไม่เจอพบหน้า
เปลี่ยนเนื้อแล้ว
ดีแล้วอย่าเป็นอย่าเป็นอย่าไปเชื่อไอ้หอมอย่าไปเชื่อไอ้หอม
เนื้อเนื้อว่าอะไรวะเนื้อไปอยู่ดี
สุดลงไม่น่าเสียใจ
ๆอะไรวะอยู่ดีๆเนี่ยไม่ได้เจอหน้าอะไรอ่ะไม่มีไม่อยาก
แต่เหมือนนะเหมือนมากเลย
แสงระวี
เธอไต่มาช้า
โอ้ยย้ายบางบาง
ๆแมงมุมขย้ำหัวใจ
อันนี้แสงระวีหรือว่าป้าข้างบ้านน้อง
และเมื่อเราได้ผู้ชนะคู่แรก
ฮะ
คนคนนี้จะมีสิทธิ์ในการเลือกเจอใครก็ได้ในสี่คนนะครับเนี่ยเป็นไปตามแผนทุกอย่างแล้วเสร็จแล้วมันก็ได้เป็นผู้เลือก
จริงอย่างที่พี่เชาพูดว่าหอมทำได้ดีมาก มันไม่ใช่การร้องเพลงหรอกค่ะ มันเป็นเรื่องของแท็กติก มันเป็นเรื่องของแท็กติก
นี่
คือคุณคิดว่าคุณจะเอาคุณจะเอาตัวอ่อนมาก่อนหรือคุณจะเอาตัวแข็งสังหารซะอันนี้แล้วแต่เทคนิค
แนะนำให้เลือกแถวหลัง
ตามแท็กติก ไอ้สองตัวหลังเก็บไว้ท้ายเลย
ถ้ามั่นใจอ่ะซัดตัวหลังก่อนเลย
ใช่กลัวอะไร
ถ้าเรามั่นใจว่าเราสายแข็งเราเจอแถว
ซัดก่อนเลย
จริงๆ
รอบลึกๆจะได้ง่ายแล้ว
เป้าหมายของเราไม่ได้กะค่ะ
ของแพงเลยหรือปลาหมึกแถวหลังแถวบน
แถวบนเนี่ยแถวบน
แถวบนแพงกว่า
พี่แอ๊ดของของแถวของแพงแถวบนนะ ผมไปเลือกในตู้ตั้งนาน
จริงๆหอมอย่าเลือกแถวหน้าเพราะว่า
แต่แถวล่างอ่ะความสัมพันธ์เพื่อนเพื่อนกันพี่น้อง
ใช้ขี้เกียจกลับไปเปลี่ยนชุด
นี่นี่ถามเพื่อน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 
ถามเพื่อน
แพทคุณแพทเป็นคุณจะเลือกใคร
เป็นแพทเหรอคะ
เออ
พี่หอม ถ้าเป็นแพทนะ เออเป็นว่าเอา
อีเนี่ยมันช้า
เอาเอาคู่หลังเก็บไว้ก่อน
โอเคอ๋อแบบคิดแบบเดียวกัน
เราคิดเราคิดเราเอาคู่หลังเก็บไว้ก่อน
เอางี้ดีกว่า
แล้วเอาคู่หน้าดีกว่า
เราถามสี่คนนี้มีใครอยากขึ้นมาบ้าง ยกมือ
ได้
มีใครอยากขึ้นมายกมือ
อยากขึ้นไปแล้วก็เดินลงมานั่งเหมือนเดิมอะทำไมฮะทำไมขึ้นไม่ได้
แต่ผมบอกงี้นะ
ฮะ
ว่าถ้าหากว่าคุณขึ้นก่อน คุณยังมีโอกาสนะ ดอกไม้ก็มีนะ แป้งก็มีโคลนก็มีนะ ถูกป่ะถ้าเกิดคุณขึ้นไปก่อนอาจจะได้ดอกไม้ ถ้าดอกไม้มันออกไปแล้วทีนี้ละมึงเอ้ย
หอมฮะเลือกเลยฮะเพราะปกติก็ไม่ได้เป็นคนเลือกเขาอยู่แล้วนะเลือกได้เลย
อ่า
ถ้ามึงเก่งจริงอ่ะ มึงต้องไม่กลัวใครเลยเซ่
อ่า
คนที่ควรที่มึงจะต้องกลัว
ใคร
คือคือ
อยากไปถึงจุดนั้นพอได้ยินตอนซ้อมแล้วอยากไปถึงจุดนั้น
คุณหอมครับเลือกมาหนึ่งท่านครับ
ค่ะ คุณพี่เบิร์ดเชิญค่ะ พี่เบิร์ดเชิญค่ะ
เอาแล้ว
เอาละเว้ย
คนนกกระดอกไม้
ที่หน้าสวัสดีจ้า
ที่น่าเออสวัสดีครับพี่เบิร์ดค่ะพี่เบิร์ด
เอาตกลงวันนี้วันนี้คุณเป็นพี่เบิร์ดเหรอฮะ
พี่เบิร์ด
ใช่ครับ
คราวก่อนก็ทิ้งแล้ว แต่งเป็นมัมร้องเบิร์ดทีนึงแล้ว คราวก่อนผมจำคุณได้ คุณแต่งมัมแล้วคุณร้องเบิร์ด
คราวที่แล้วเนี่ยสวิตช์มันงง
ทำไม
คราวนี้ก็เลยว่าขอมาแต่งตัวแบบปกติ แล้วร้องเป็นพี่เบิร์ดดีกว่าเพราะว่าจริงๆเนี่ยตั้งใจจะร้อง
ที่เราแพ้ครั้งแล้วมันเกี่ยวกับชุดเหรอ
ไม่บอกพี่แบบที่บอกพี่ในห้องแต่งตัวสิว่าเพลงที่ร้องวันนั้นกับเพลงที่ร้องวันนี้ยังไง
เพลงที่ร้องวันนั้นกับเพลงวันนี้มันจะต่างกันคือเพลงที่ร้องวันนั้นเป็นเพลงที่อยากร้อง
แต่เพลงที่ร้องวันนี้เป็น
เป็นเพลงที่คิดว่านะฮะที่คิดว่า
อย่าทำตัวดิ
ที่คิดว่าค่อนข้างจะเหมือนพี่เบิร์ดแต่คือต้องบอกอย่างนี้คือตอนแรกเนี่ยอยากจะเป็นคุณแม่คุณแม่เจนเจนมากแต่ปัญหาคือผมเรายาวไม่ทัน
เอาอีกแล้วเป็นอยากอยากเป็นเจนเจน
อยากเป็นคุณแม่เจน
ลองเจนเจน
แล้วก็ร้องได้แค่ท่อนฮุกท่อนฮุก
ลองนี้ลองนี้
อยู่ดีๆก็มาไม่เจอพบหน้า
เปลี่ยนเนื้อแล้ว
ดีแล้วอย่าเป็นอย่าเป็นอย่าไปเชื่อไอ้หอมอย่าไปเชื่อไอ้หอม
เนื้อเนื้อว่าอะไรวะเนื้อมันอยู่ดี
สุดลงไม่น่าเสียใจ
ๆอะไรวะอยู่ดีๆเนี่ยไม่ได้เจอหน้าอะไรอ่ะไม่มีไม่อยาก
แต่เหมือนนะเหมือนมาก
แล้วก็พอแบบว่ามันได้แค่ฮุกใช่ไหมเราก็เลยไปไปซ้อมเพลงของเอ่อคุณแสงระวีหอมยุแสงระวีเหมือนกับ
เลย แมงมุมไงแมงมุมเหมือน
ยุแสงระวีเหมือนยุให้ร้องเพลงวานเกยตื้นยุมากพยุมากคุณรู้เลยต้องไม่ร้องต้องไม่ร้อง
ไม่หลงก่อนเออนี่ดักทางได้
แสงระวี
เธอไต่มาช้าๆ
พยายามบาง
แมงมุมให้เยื่อหัวใจ
อันนี้แสงระวีหรือว่าป้าข้างบ้านน้อง
ก็เลยมาร้องเพลงพี่เบิร์ดดูอีกครั้งหนึงว่าเป็นเพลงที่ชอบ
เพลงอะไรของพี่เบิร์ด
ชื่อเพลงขอบใจจริง
ๆครับคิดว่าเสียงนี้จะออกมาจากลำคอเขาได้เลย คุณคิดว่า
จากที่วางสองเพลงเมื่อกี้นี้ ความเป็นไปได้ยากแต่แต่พี่ไก่เป็นคนเก่ง พี่ไก่ร้องเพลงเพราะและพี่ไก่เปลี่ยนเนื้อเก่งด้วย เราอาจจะได้เพลงใหม่ ๆ มาฟังในวันนี้ค่ะ
หาจะได้เพลงใหม่ๆนี่คือความหวังจากรถไม่มีคำว่าเหมือนไม่มีคำว่าเหมือน
ๆ เดี๋ยวจะประพันธ์เนื้อใหม่เลยจ้ะ
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน